ขอกุศลผลบุญที่ได้ทำในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนสำเร็จแก่ญาติมิตรสนิทชนที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมาสรรพสัตวทุกท่วนหน้าเทภารัตจงประจักษ์ในกุศลผลนี้นาผลจากทุกประสบสุขทุกเวลาสมดังค่าอุทิศให้ด้วยใจเธอข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐาน ขออนุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพระเจ้าได้ทำแล้วในวันนี้จงเป็นภารวะปัจจัยเป็นอุป,ปนิสัยตามส่งให้เกิดสติปัญญายาณทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์พบสันติสุขคือพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เถิดข้าพระเจ้า จงใจหรือประมาทพลาดพลัง้งล่วงเกินพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรมนายเวนจะด้วยกายว่าจาใจก็ดีขอให้ได้โปรดโอ้โหสิกรรมแก่ข้าพระเจ้า หากข้าพระเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมาขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างมีอิสระต่อกัน